ตัวใหญ่มาก ตัวโคตรใหญ่ ถ่ายชัดดีวะ นะเสียงมันให้นะ
อยากถ่ายกับโฟบ้างไม่มีรูปคู่กับมึงเลย แต่
นะครับ
รูปเดี่ยวมึงเป็นล้านรูปก็เนี่ย
อืม ห่วย มันจุงมาจุบ ดูดิ นี่เดี๋ยว บรรยากาศดีมากปลาฉลามนะ ปลากระเบนลอยผ่านหน้า ปลาอะไรไม่รู้ ปลา ฉลามหางเสือ อุโมงค์ใต้น้ำครับดูครับสัตว์มากมาย ปลาพันธุ์สายพันธุ์